สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ก็คือ <laughs> ฝนมันตกใช่ไหม แล้วทีนี้ มันหยุดแล้วแหละ แต่ว่า ขี้เกียจ ไปยิมสวัสดีครับ โอ้น้องต้นอ่อนเหรอ น้องต้น อุ้ย น้องต้นอ่อนยุ่งมากเลย เรียนอยู่เหรอครับ สู้ๆนะครับ ก็คือ Hi everyone เมื่อกี้ก็คือฝนตกแต่ว่า อยากส่งดอกไม้ให้คุณน่ารักมากเลย อะไรก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง มันเป็นอาการหลังจากที่ ฝนตกแล้วมันก็จะแบบขี้เกียจใช่ไหม แล้วมันก็เลยนอนเปื่อยอยู่ยังไม่ได้ไปยิมสักทีเลย วันนี้ วันนี้สองร้อยสิบห้าแล้ว แต่ว่าหยุดไปเยอะมากที่ผ่านมา เนาะ อ๋อ ฝนตกอาการอากาศนะ โอเค How are you guys? Hola สวัสดีครับ ขี้เกียจไปยิม <laughs> ขี้เกียจทุกวันเลย แต่ไม่ขี้เกียจกินนะ โอ้เมื่อวานอร่อยมาก ฟินมากที่ไปซื้ออะไรอ่ะ อ่า บางคนก็เรียก ไม่จะเรียกว่าขนมครกใบเตยอ่ะ แต่บางคนก็เรียกอะไรนะ ขนมเขียว ขนมครกสิงคโปร์เหรอ ขนมครกใบเตย อะไรเงี้ย ใช้ฟิลเตอร์ครับ <laughs> สวัสดีครับ ชินรัตโฮมนะครับผมอ๋อ Hello Mew นะครับ Thank you so much for um, Valentine gift นะครับ I already received anything that you sent to me นะครับ ありがとうございますขอบคุณครับ Gracias ขอบคุณครับ Oh also thank you for uh, my kiss fan club แล้วนะครับผมได้แล้วขอบคุณครับ ตะโกนโพคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจมาห้ามไม่ให้ <laughs> เอ๊ะ เออแล้วเมื่อคืนน่ะก่อนที่ไมค์จะนอนใช่ไหม ไมค์ก็เพิ่งไปเห็นอันนี้ ไอ เอ็น วี ยู ของไทยอนอ่ะโห สวยมากสวยแบบ นั่งดูไม่รู้กี่รอบอะแบบสวยมากยิ่งที่ใส่แว่นอะ แบบ อ๋อ สวยมาก สวัสดีครับ เนี่ยดูดิ ทุกลุคเลยอะแล้วก็มีลุคที่มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ เนาะ คิดถึงไลฟ์กันไหมครับคิดถึงเหมือนกันไม่ได้ค่อยมาไม่ได้ค่อยมา ไม่ค่อยได้เข้ามาแต่ล่าสุดที่วันนั้นอยู่กับมิ้นก็เลยไลฟ์แป๊บหนึ่งไปเพราะว่าวันนั้นไป Valentine's Day กับ